กับสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดตัวละครให้ดูนะครับ ที่ผมรีวิวการ์ดตัวละครไม่ได้จับลงเนี่ยซึ่งผมจับแล้วนะครับ แต่ไฟมันดับนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้นะที่นี่ที่ไม่ได้จับลงให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมก็จะพามาดูวิธีการจับแล้วก็รีวิวให้ดูแล้วก็ จะเล่นให้ดูสัก 1-2 ตานะสัก 2 ตานะครับ มาดูความสามารถของมันแล้วก็ skill อัญมณีของน้องนะครับ อัญมณีของน้องไม่ใช่อัญมณี costume เนาะไม่ใช่ชุดแต่งกายก็จะเป็นอัญมณี skill นะ อัญมณี skill ของน้องก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็มาดู skill การ์ดตัวละครนะครับ อีโวเพชรซิโรมี่ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกไหมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill แรกของน้องนะครับมีเริ่ม turn ของฉันโอกาส 55% สร้าง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ ใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 70% จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอก เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 70% จะเรียกฝ่ายตรงข้ามภายในแถว skill ที่ 2 ของน้องนะครับ skill ที่ 2 ของน้องนะครับเมื่อตก landmark ของฉันใช้เอฟเฟกต์พรของกระต่ายพรของกระต่ายนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับค่า marble 150% โอกาส 65% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้น เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 70% จะใช้เอฟเฟกต์การพิพากษาของแครอทกับฝ่ายตรงข้าม 2 turn นะครับการพิพากษาของแครอทนะครับในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามติดเอฟเฟกต์การพิพากษาของแครอทเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าจะขโมย marble 30% ของฝ่ายตรงข้ามนะ ถ้าเรารับการ์ดตัวละครมาแล้วเราก็จะรับจี้ข้างล่างทดลองใช้ 4G นะครับ ก็จะเป็นลูกบาศก์ของขวัญ กระต่ายนะ ใช่ไหมกระต่ายใช่ไหมไม่นานว่ากระต่ายนี่แหละ <coughs> ซึ่งมันบังนะ แล้วก็สิ่งที่มันได้หานะครับ แล้วก็ผมปิดเว้นไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอก และกัน สิ่งที่มันได้หานะครับ ก็จะเป็นเงาของโรมิงเนาะ หาอันนะครับเพื่อจะรวมเป็นเงา S หา1นะ แล้วก็ A บวก A ธรรมดาทั้ง 3 ทั้ง 4 อันเนี่ยหาอย่างละ 10 นะครับ ก็มาแลกป้ายชื่อของ Roaming S ให้ครบ 5 นะ แล้วก็แครอททองคำ A บวกนี่แหละน่าจะหายากสุด แล้วก็เงาของโรมิงน่าจะหาง่ายกว่าแครอททองคำเนาะซึ่งมันหาหน่อยกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะออกหน่อยกว่านะครับ แล้วก็มี A ธรรมดากระต่ายเพี้ยนรัก แล้วก็ A ธรรมดา กระท่อมกลางป่า แล้วก็ A ธรรมดาป่านะครับ หาแถวล่างให้ครบ 10 แล้วก็รวมเป็นป้ายชื่อหายครบ 5 นะ แล้วก็มาแลกอีเวนต์ได้เลยนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้นะครับ ผมเลยมาเขาเรียกว่าเงาเลยมา 13 วันเลย ซึ่ง มันอวยเงาผมมาก ผมคิดว่าเงาน่าจะออกยากแต่เว้นนี้มันอวยเงาผมมากนะครับ เว้นนี้ผมตอนแรกนะครับ ผมมีเพชร ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ 25,000นะผมเหลือเพชรอยู่ 800 ผมปิดเว้นไปที่ 24,400 นะ ซึ่งปิดแพงมากนะครับ ผมแนะนำให้มีเพชร 25,000 ถึง 30,000 นะ ก่อนที่จะจับเว้นนี้นะครับถ้ามีต่ำกว่านั้นอาจจะไม่ปิดเว้นก็เป็นได้นะ มีเพชรหมื่นกว่าก็จับได้แหละ แต่เสี่ยงที่จะไม่ปิดเว้นนะครับ แนะนำให้มีสูงไว้ก่อน ให้มี 25,000 ถึง 30,000 ก่อนเนาะ แล้วก็อัญมณีของน้องนะครับ ก็จะเป็นอัญมณี i1 i2 นะครับ ความสามารถก็จะแตกต่างกันออกไปนะ สมุดอัญมณีนะครับ แล้วก็ rune นะครับ อัญมณี i2 นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมเต่านะครับ โอกาส 70% จะควบคุมเต่าของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็จะมี skill ของไกอาเลยนะ แล้วก็อัญมณี i1 นะครับ ก็จะโอกาส 70% นะครับถ้าเราตก ถ้าฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของตัวเองก็จะใช้เอฟเฟกต์ฟันไล่นะครับ ก็เหมือน พิวเลยนะครับ ความสามารถเดียวกันนะ ส่วนราคานะครับ มาดูราคานะครับ เปิดร้านค้าพิเศษนะครับ มาดูราคานะครับ ผมก็คลิกซื้อไปก่อนเพื่อจะดูราคาไทยนะ ดูไม่ได้ ซึ่งบางครั้งมันก็ดูได้นะ แต่เว้น ซึ่งผมต้องรีใหม่มันถึงจะเข้ามาดูได้หรือเปล่า แต่ผมไม่รีแล้วกัน ก็อธิบายไปเลยแล้วกัน i1 น่าจะ549 บาทนะ ผมก็คิดว่านั่นนะครับ i ทั้ง i1 i2 นะ แล้วก็ทั้ง i1 i2 แล้วก็ได้ rune ฟรีมา1อัน ก็น่าจะ899หรือเปล่านะ24 เหรียญ แล้วก็ 14 เหรียญ ก็น่าจะ500กว่าบาท ส่วน 24 เหรียญก็น่าจะ800กว่าบาทนะ ประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับจี้ฟรีที่มันให้มาจากการหมุนกระต่ายนะ ผมอธิบายไปยังเนี่ย จากการหมุนกระต่ายเนี่ยเนี่ยหมุนกระต่ายเนี่ยลูกบาศก์กระต่ายเนี่ยมันให้ฟรีมา 4G นะครับ ก็เป็นจี้ทดลองใช้ของน้องนะครับ หมวกไทเทเนียมแล้วก็ ดาบสวิตช์น้ำแข็งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับ ใช่ไหมเรืออวกาศถูกต้องนะครับ แล้วก็โดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับ ประมาณนั้นนะ ความสามารถของทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะเป็นความสามารถเก่าเนาะ ก็เป็นจี้เก่าเนาะที่ทดลองใช้มา ส่วนจี้ที่ตรงสายของน้องนะครับ ส่วน 4G ที่ผมจะแนะนำให้น้องนะครับ รองเท้า Super Dimension นะครับ จี้นี่ก็เหมาะสมเนาะ ซึ่งน้องมีสั่ง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ถ้าเราตก landmark ของเรา จี้นี่ก็ตอบโจทย์นะครับ ที่จะสั่ง landmark แล้วก็เคลื่อนย้ายเนาะ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่พิเศษเนาะ แล้วก็จี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นหมวกไทเทเนียมก็ได้ หรือหมวกระเบิดไทเทเนียมก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าความสามารถของมันก็ มียิงระเบิดตามใจชอบเนาะ ก็จะเป็นหมวกไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่หมวกสางโลเหมือนหมวกอาร์คิวเนาะ จี้ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบอทสวิกพองสบู่นะครับ เมื่อท้อยเต่าโอกาส 70% เรียกท้อยหน้าหลังนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส 70% ที่จะกักขังฝ่ายตรงข้ามได้ฟองสบู่นะครับ แล้วก็จะมีกันวิก2ครั้งเนาะครับ จี้นี่ก็จะตอบโจทย์เนาะ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าจี้เรียกท้อยหน้าหลังแมวเหมียวก็ได้นะ ซึ่งจี้นั่นก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่จี้เกาะลอยฟ้านี่ผมไม่แนะนำเนาะ ซึ่งไม่ combo กับเขาเรียกว่า skill ของน้องไง skill แครอทของน้องอะที่ท้อยเต่าผ่านก็จะติดแครอทประมาณนั้นเนาะ จี้ต่อมานะครับ จี้นี่คือขาดไม่ได้เลยนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศเนาะ เมื่อก่อสร้างอาคารครบ3หลังเราก็ย้ายมาตำแหน่งที่ยืนเนาะ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% นั่นแหละ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้าย2ครั้งขึ้นไปโอกาสส่งไปก่อล่าง2ครั้งนะครับ 4G นี่ก็เหมาะกับน้องนะครับ ส่วน G ที่ผมมีอยู่ก็ ใช้ไม่ได้เลยส่วนเนรเทศเมื่อกี้ก็กันพวกที่แบบโดดบ่อยๆอ่ะ เราก็ถ้าเราได้ทอยเต่าคนแรกเราก็อาจจะไม่ตายนะถ้าเรามีเนรเทศเนาะแนะนำให้มีครับ ก็อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนั่นแหละ น่าจะดีสุดแล้วสำหรับน้องเนาะ ผมก็จะพามาดู skill น้องสักหนึ่งตานะครับ จี้อาจจะไม่ตรงสายนะครับอาจจะเล่นเราแพ้ก็เป็นได้นะ ก็มาดูสักตาสองตาแล้วกัน ผมก็จะเล่นของ10 ด้านแล้วก็แผนที่ใหม่เนาะ อ๋อน่าจะโดนจบวิกก่อนนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อาจจะโดนจบวิกก่อนหรือเปล่า
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นเป็นคนแรกเราต้องทอยขี้นะครับก็เจอตัวเนี้ยเจวอนอะ ไม่ให้มันสร้างอันนั้นนะครับ
9
ไม่ให้มันสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> พื้นที่ ดวงจันทร์บนหัวมันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้ามันสร้างครบ4มันก็ จะเสกเศษเสี้ยวของดวงจันทร์ลงมานะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เจอสายวิก ตัวนอกก็เป็นสายลมก็อาจจะสู่ยากนะครับ
12
ไม่สั่งแล้วครับหนึ่งมันวันเทิร์นไม่ได้แล้วนะครับมันไม่สั่งมาหนึ่งอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
มันต้องสั่งครบ4นะครับเตาแตกด้วย
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เรียบร้อยดีครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อาจจะแพ้เรานะจังหวะนี้
2
จี้มันก็ยังน้อยอยู่เลย
ตกพื้นที่พิเศษ
มันจะทำอะไร อ๋อคิดว่ามันจะโดดลงพื้นที่ของเราแล้วแพ้ไปเลย
ตาฉันแล้ว
ถอยซองครับ
Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็จะเรียกภายในแถวนะครับลงแลนด์มาร์กตัวเองเราเรียกอะไรดีกว่า ไม่เรียกครับแต่ดูดออกนะจังหวะนี้
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปอย่างพื้นที่พิเศษ ขอถอยซองกับหลังแล้วกัน ไม่เสี่ยงตกหลุมดำ
Double 2
ขอโดดแล้วไปยังพื้นที่พิเศษ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกเลยนะ ถอยหาไปครับจังหวะนี้
5
ได้อยู่ รุ่นเรียกออกนะครับถ้าเรียกออกคือ
พื้นที่พิเศษ
ดูดอยู่ดูดอยู่ ไปยังพื้นที่พิเศษ แล้วก็เรียก
สุดยอด
ไม่ขอดูดตรงนี้แล้วกันขอเรียกแล้วกันนะลองโชว์ skill เรียกของน้องนี่นี่ไง skill เรียกของน้องออกนะครับ แต่เมียงน้องก็แพงอยู่นะแต่ตอนแรกมันไม่แพงไง
เย้
เราไม่มีตัดการ์ดนะครับ
1 ตาฉันแล้ว
ลงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียกออกนะครับน่าจะล้มละลายดีนะครับจังหวะนี้เขาไม่กู้ตังหนี เขาไม่กู้ตังนะครับ
ยอด
มันกู้ตังครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
รุ่นเรียกออกครับ เสกเป็นหุ่นกระบอกครับ ถอย4ก็จบแล้วนะ
2
แต่มันไม่ออก4ไงถอย4ออก2
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
ใช้การป้องกันไปครับ
ไม่นะ
ซื้อขี้คู่ไปเลย หน้าไปครับออก3ก็ได้โอเค
ไม่นะ
อ่ะโดนไหม ดูดมาครับ
ยึดเมืองได้แล้ว
ดูดมาจังหวะนี้ต้องจบแล้วละเมียงถูกไหม12 ล้านแตกครับ
ยอด
มาดูอีกสักตาครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อีกสักตาแล้วกัน ซึ่งยังคลองใจใน skill ของน้องอยู่ ก็ยังยืนยันว่าน้องของยังไม่ครบนะก็อาจจะยัง เล่นไม่ได้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร เจอยอมล้าครับจังหวะนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยอมล้าก็ถือว่าจี้ยังไม่โหดพอนะครับมีจี้หนึ่งที่ยังเป็น dark โดน super dimension นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เล่นคนแรกกันเราเหรอ จบ week เลยแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนมันออกไหมโดนไม่ออกครับโดนมันยังไม่ออกครับโดนมันไป60แล้วนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
นี่ละกัน ไม่สร้างแลนครับไม่สร้างแลน
2ตาฉันแล้ว 2
ไม่สร้างแลนครับไม่สร้างแลนเราจะจบวิกนะ
ตาฉันแล้ว
สวยครับ นั่นไงชนะยอมล้านะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
จังหวะนี้จบวิกนี้ครับ ไม่สร้างแลนด์มาร์กที่ผมไม่สร้างแลนด์มาร์กเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวโดน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เขาเรียกว่าโดน dimension มันเดี๋ยวมันจะ copy เมียงผมนะ โดน copy dimension นะ โดน copy super dimension ชื่อที่ถูกมัน อีกสักตาแล้วกันเอามายอมลาอีกสักหนึ่งตาครับ มิกกี้วิกมันไปนะยอมลาตัวนี้ผมจะล่มแล้วกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
จะเล่นเป็นคนที่สองครับมาเรามาล่มมันกัน แต่เสียดายน้องยังไม่มีตัดการ์ดยังไม่มีกักขังฟองสบู่นะครับ ที่ผมแนะนำไปมันมีทั้งตัดการ์ดกักขังฟองสบู่แล้วก็เขาเรียกว่า ความสามารถของเนรเทศไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นได้เยอะเนาะ แต่จีน้องก็ยังไม่ครบนะครับความสามารถก็ยังอาจจะยังไม่ดีพอ
2
มาครับ อีโวสู่ อีโวนะ ยอมลาสู่
สร้างแลนด์มาร์ค
โฮชิ โลมี่
2
ใช่ไหม
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> แลนด์มาร์กเราผุดนะครับ วาง skill แค่ย้ายเริ่ม turn เราออกนะครับ
Double 12 หยุดพักก่อนนะ
อ้าวสวย เอาไม่ออกต่อ
3
สวยไหม ลาวาอย่าออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลาวาอย่าออกอ้าว หาแล้ว ลาวามัน
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> ลาวาอย่าออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลาวามันออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยสอง
Double 2
โอเคครับ แต่ผมเสียโล่เนี่ยแหละผมจะแตกย้อนโล่เนี่ยแหละ
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช่แล้วกัน เตาไฟตรงข้ามแตกครับ
เย้
ผมมาดูดแถวนี้ครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ดูดแถวนั้นไม่ได้มันมีลาวานะ แต่เราลงพื้นที่เดิมก็ได้เนี่ย
ตาฉันแล้ว
ลงพื้นที่เดิมก็ได้นะครับ ถอยไป4แล้วกัน ลงพื้นที่เดิมก็ได้
Double 4 ตาฉันแล้ว
ไม่เรียกเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคยังออก3อยู่นะครับ
3 ตกพื้นที่พิเศษ
ลงพื้นที่เดิมเพื่อจะเรียกนะครับรุ่นเรียกออก แต่มันไม่มีตัดการแล้วขังฟองสบู่นะครับเราอาจจะแพ้ได้นะ มันต้องมีตัดการขังฟองสบู่เนาะ
เจ๋งอะ
ขอมาตรงนี้แล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
เราเรียกไปแล้วนะครับ คือเรียกไม่ออกรอบ2แน่นอนเราต้องดูดอย่างเดียวนะ ยอมไหม ถ้ามันไม่ยอมก็มีโอกาสชนะอยู่นะแต่มันก็ยอมนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
สำหรับจี้ที่ยังไม่ครบก็ท่านผู้ชมก็ดูมาแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าจะจับดีไหม สำหรับผมก็ยังไม่แนะนำให้จับนะ ถามว่าตัวน้องโหดบอก็พอเล่นได้นะครับสำหรับสู้กับตัวธรรมดาแต่สู้ตัวระดับท็อปที่เขามีจี้ดีๆเนี่ยก็อาจจะสู้ยากนะครับ แต่แน่นอนว่าสู้ไนกี้ไม่ได้แน่นอน แต่ตัวอื่นนะสู้ได้แน่นอนครับ <coughs> ยกเว้นไนกี้นั่นแหละตัวอื่นก็พอสู้ได้นะครับ แล้วก็สายวิกน้องก็แพ้ทางนะครับเพราะว่าสายลมก็แพ้ทางสายวิกอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับเว้นหน้ามาก็จะเป็นเว้นเขาเรียกว่าจี้ข้างล่างจะจี้ใหม่จี้เก่าผมจับหมดนะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยผมก็อาจจะจับอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ลงคลิปจับไงมันก็อาจจะเป็นแปลกๆเนาะ เว้นนี้ผมลงคลิปดูไป ผมก็ปิดเว้นไปที่ 24,400 เนาะ ซึ่งผมก็อัดคลิปไปแล้วล่ะแต่ไฟดับผมก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ผมก็อาจจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะ แต่ไฟล์มันก็เสียไปแล้ว ผมก็อาจจะเอาบัญชีอื่นจับก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ